สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง titleXTN นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อ Pick a Card กำลังเข้าช่วงเทศกาลเมษาก็คือช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ วันนี้เราจะสื่อสารกับพลังงานของครูบาอาจารย์ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่ได้คุ้มครองตัวเราค่ะนะคะ ว่าท่านมีสิ่งใดที่อยากจะเตือนหรือแนะนำท่านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้หรือไม่นะคะ เพื่อให้เป็นสิริมงคลให้แก่พวกเราผู้ที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ได้รับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานความมีเมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่ได้คุ้มครองทุกๆท่าน อธิษฐานจิตนะครับตั้งใจขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่ที่ได้ดูแลตัวของข้าพเจ้า ที่ได้ดูแลตัวของทุกท่านที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้นะ ท่านมีสิ่งใดที่อยากจะบอก อยากจะเตือน อยากจะให้รับทราบในช่วงนี้ ขอความเมตตาจากท่านทั้งหลายเหล่านั้น เปิดทางบอกเรื่องราวต่างๆให้ได้ชัดเจนกระจ่างแจ้งนะคะโอเค วันนี้เราจะใช้อยู่สองสำรับนะคะ ถ้าเกิดมีไพ่ขยายได้ๆเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูพร้อมๆกันเลยโดยเราจะให้ทุกท่านเลือกจากหน้าไพ่สี่ใบนี้นะคะ ว่าท่านอยากจะเลือกสำรับไหนในการรับคำทำนายกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม และกลุ่มที่สี่ เราจะให้เวลาทุกท่านเลือกสักครู่นะคะ กลุ่มที่หนึ่งกองที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานแห่งความสงบนะคะ เป็นสายสมาธิ อืม ใครที่เลือกกลุ่มนี้มีฐานสมาธิ เยอะ หรือกำลังฝึกฝนในเรื่องของสมาธิอยู่นะ เอาล่ะ ท่านมีอะไรที่อยากจะบอก อยากจะชี้แนะ หรืออยากจะตักเตือนอะไรเราในช่วงนี้ โอเค เอาล่ะ สามใบ ท่านมีอะไรอยากจะเตือน อยากจะแนะนำเราในช่วงสงกรานต์นี้ โอเค อ่ะ ขอสุ่มเลือกนะ โอเค โอเค กลุ่มที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีเรื่องเหตุการณ์สูญเสียบางอย่างเกิดขึ้นได้ ให้ท่านผ่อนหนักเป็นเบา จากเบาให้กลายเป็นดีนะ ท่านสามารถทำได้โดยการบริจาคทาน บริจาคทานให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ที่ลำบาก โดยปราศจากความคาดหวังในทานเหล่านั้น ให้แล้วปล่อย ให้แล้วไม่ยึดในทรัพย์ของเรา ทรัพย์ที่หามาได้ เราหามาได้อย่างบริสุทธิ์ใจ และนำไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นที่กำลังลำบาก ผลของกุศลทานที่คุณได้ปฏิบัติจะส่งผลให้คุณผ่อนหนักเป็นเบา และทุเลากลายเป็นดีขึ้นได้ ขอคำขยายความเพิ่มเติม สิ่งใดที่ท่านได้เตือนได้สื่อสารมา มีหนทางในการปฏิบัติเพื่อบรรเทาอย่างไรได้บ้าง โอเค ช่วงนี้ถ้ามีการทำบุญพวกกฐินผ้าป่าหรืออะไรพวกเนี้ย ไปทำบุญแล้วก็ไปทำบุญกับวัดบ้านเกิดของคุณ อืม สามารถบรรเทาลงไปได้ อันนี้คือวิธีการแก้ไขนะคะ อ่า สำหรับใครที่เลือกกลุ่มนี้กองนี้ ก็ขอให้เกิดสติสมาธิปัญญาในทุกขณะจิตในขณะลมหายใจของทุกท่าน มีสติมากๆ ทำอะไรตั้งในความไม่ประมาทนะ สร้างกุศลดีๆไว้เยอะๆ แล้วท่านก็จะทุเลาลงได้ เพราะว่าไพ่นี้ครูบาอาจารย์ท่านมาเตือน อืม ว่าให้ระวัง สิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่รุมเร้า ซึ่งจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ โดยการบริจาคทานนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ กลุ่มที่สอง กองที่สองนะ ใบนี้จะสื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวยมั่งมีนะคะ อุดมสมบูรณ์ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ใครที่เลือกใบนี้ อืม เอาล่ะ โอเค ขออำนาจครูบาอาจารย์นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ โอเค อ่ะ ไม่เป็นไร ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านอยากจะเตือนบอกกล่าวอะไรเราในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ อยากจะเตือน อยากจะอวยพรอะไรก็ชี้แนะได้เลยนะคะ โอเค <coughs> ขออภัยจ้ะ โอเค สามไพ่นี้สื่อถึงอะไร King of Cup เป็นกษัตริย์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ช่วงนี้ท่านกำลังจะมีทรัพย์เข้ามานะ ลาภที่ได้จากการปฏิบัติของท่าน ท่านกำลังได้ เสวยโภคทรัพย์จากการทำงาน จากการทำกุศลใดๆ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณช่วยเหลือ คุณกำลังได้รับกลับคืนมาพันเท่าทวีคูณนะ ขอให้ ท่านได้ทำกุศลเหล่านี้ทำด้วยการมีศีลธรรม ในใจ ท่านก็จะได้ เสวยโภคทรัพย์ของท่านอย่างเต็มที่นะคะ การนี้เป็นไพ่ของพลังงานแห่งการอวยพร ก็ขอให้ได้รับพรสมความมุ่งมั่นปรารถนาของท่าน และบำเพ็ญกุศลผลบุญให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เอาละ เป็นไพ่ขยายนะคะ ท่านมีอะไรอยากจะกล่าวหรืออยากจะชี้แนะเราเพิ่มเติมไหม อืม อย่าทุกข์ใจ อย่าเศร้าใจ สิ่งไหนที่คุณได้บำเพ็ญกุศลมาแล้ว คุณได้รับกลับคืนมาอย่างแน่นอน ความอยุติธรรมที่คุณได้รับ คุณจะได้รับการ เยียวยาคืนมา แล้วมันก็ได้บทเรียน ให้ชีวิตคุณได้มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เราสัมผัสได้คือ ณ สภาวะจิตของคุณตอนนี้ ถึงแม้จะมีอุปสรรคขวากหนาม หรือใจเรารู้สึกท้อแท้ท้อถอยก็ตามนะ แต่ว่า ด้วยกุศลผลบุญที่คุณได้สะสมมา คุณกำลังจะได้เสวยโภคทรัพย์ คำแนะนำของเรา เราสามารถที่จะสื่อสารกับพระแม่ลักษมี เทพเทวีที่ช่วยในเรื่องของ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ หากท่านหาหนทางใดไม่เจอ ลองอธิษฐานจิตและสื่อถึงท่านนะคะ ท่านก็จะช่วย ชี้ทางแนะนำ ลู่ทางของท่านได้ นะ สำหรับกลุ่มที่สองมีเท่านี้ค่ะ ขอให้สนุกกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ เดินทางไปไหนก็ขอให้โชคดีมีความสุขตลอดการเดินทางทั้งไปและกลับนะคะ ขอบคุณค่ะ กลุ่มที่สามกองที่สาม มาถึงกลุ่มที่สามกันแล้วนะคะ ซิกจักระ จักระที่หกเป็นจักระแห่งปัญญานะ ท่านใดที่เลือกกองนี้ขอให้ได้รับการอวยพร จากเทพ Archangel Metatron นะคะ ท่านจะนำพา ทุกท่านให้เกิดแสงสว่างทางปัญญานะ เอาล่ะ เทพเทวาครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษา ท่านใดก็ตามที่ได้เลือกกลุ่มกองที่สามนี้ ท่านมีสิ่งใดอยากจะสื่อสาร อยากจะบอกกล่าว อยากจะตักเตือน โปรดชี้แนะให้เราได้ทราบได้รู้ได้ป้องกันนะคะโอเค อ่าฮะ โอเคค่ะ จากพลังงานของไพ่นะ เราสื่อสารมาได้ว่า ให้คุณมีความสุขกับครอบครัว ให้เวลาครอบครัวคุณมากขึ้นนะ สิ่งใดก็ตามที่คุณได้มีความตั้งใจที่จะสร้างตัวในตอนนี้ ขอให้ใจเย็นๆและพักก่อน ช่วงนี้อย่าเพิ่งเริ่มต้น คุณมีไอเดียเกิดขึ้นมาได้ ไอเดียของคุณ ให้คุณศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ เมื่อคุณศึกษาข้อมูลทุกอย่างอย่างดีแล้ว จิตที่เป็นกุศลของคุณนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้ว เพียงแต่ว่า รอจังหวะนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีในการที่จะเริ่มต้น ให้รอผ่านเทศกาลนี้ไปก่อนนะคะ เพราะในคลิปนี้คือเราจะพูดถึงช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนาะ ก็ให้เวลากับครอบครัว อ่าฮะ แล้วคุณจะได้ไอเดียใหม่ๆ จากการได้กลับไปอยู่กับครอบครัวในตอนนี้นะคะ โอเค ขอไพ่ขยาย หากเรายังสื่อสารได้ไม่ครบถ้วน ขอให้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้โปรดชี้แนะเราเพิ่มเติม ว่ามีข้อความใดที่อยากจะสื่อสารเพิ่มเติมหรือเปล่านะ โอเค สำหรับกลุ่มนี้กองนี้นะคะ คำขยายเพิ่มเติม สิ่งที่คุณกำลังเลือกกำลังตัดสินใจ อยู่ในช่วงเด็ดขาดว่าคุณจะไปในทางไหน ก็ตัดสินใจดีๆนะ เพราะสิ่งที่คุณทำอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเอง หรือคนที่คุณรักได้ อืม ชั่งน้ำหนักดีๆว่าสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ตอนนี้ จะส่งผลดีหรือจะส่งผลเสียมากกว่ากัน ถ้ายอมรับในผลของผลเสียที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ก็ลองประเมินดู ว่าคุ้มหรือเปล่าพอสิ่งใดก็ตามกรรมคือผลของการกระทำ ไม่ว่าเราจะกระทำในสิ่งไหนก็จงรับในผลของการกระทำนั้นให้ได้ นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ฝากเตือนคุณมา โอเค กลุ่มที่สาม กองที่สาม มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะเอาล่ะ กลุ่มที่สี่ กองที่สี่กันแล้วนะ โอเค ตั้งจิต ให้บริสุทธิ์ ขอครูบาอาจารย์ชี้แนะแนะนำบอกกล่าว ท่านที่เลือกกองที่สี่นี้ ท่านมีสิ่งใดอยากจะสื่อสาร อยากจะบอกกล่าว ลูกหลาน ในช่วงสงกรานต์นี้เพื่อให้ระวังป้องกันรับทราบนะคะ โอเค ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป๊ะปัวอยู่นะเธอ <laughs> เรารู้สึกได้ว่าเป็นพลังงานของความเป็นครอบครัว โอเค เป็นครอบครัวที่มั่งมีอยู่นะ และผู้หญิงเป็นใหญ่ <laughs> โอเค อ่ะ รับพลังงานดีๆไปนะจ๊ะ พลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์นะ อุดมไปด้วยญาติมิตรเพื่อนฝูง เงินทอง ความมั่นคงทางอารมณ์ ความมานะพยายาม ความบากบั่นในการมีวิริยะ มีความอุตสาหะ กว่าจะได้ทุกวันนี้ไม่ง่ายเนาะ และได้การหนุนนำจาก คุณผู้หญิง จิตวิญญาณความเป็นมารดาสูง โอเค อ๋อ ลืมขยายเลย คนที่ได้เลือกไพ่นี้นะคะ Walk Away Walk Away เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าฐานของคนคนเนี้ย เวลาทำงานหรือเวลาใช้ชีวิตอะ ก็คือไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอก ไม่ค่อยได้อยู่ในเมืองเกิดอะ ต้องไปอยู่ที่อื่นบ่อยๆ และอยู่ยาวนะ เป็นฐานที่อยู่กับที่นานๆ ไม่ค่อย ไม่ค่อยรุ่ง จะรุ่งต่อเมื่อออกเดินทางทำงานที่ไกล เหมือนไปทำงานแบบต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพอย่างเงี้ยแบบไกลๆบ้านอะ แล้วนานๆกลับบ้านทีอะไรอย่างเงี้ย กับอีกอย่างหนึ่งก็คือไปตั้งปักหลักปักฐานจากที่ที่ไกลจากบ้านเกิด เออ อะไรประมาณนั้น ขอคำขยายเพิ่มเติมหน่อยครับ ขับรถขับลาระวังหน่อยนะ แล้วก็ใจเย็นๆ อย่าไปงัดข้อกับใครบ่อยๆ มันจะเจ็บ ไม่คุ้ม อืม ถ้าคิดที่จะไปสู้รบปรบมือกับใครอยู่ในตอนเนี้ย ไม่คุ้ม มีแต่เจ็บ มีสติไว้ ใครร้อนมา ก็สงบ ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเป็นไฟ อ่า หรือจะเป็นน้ำ หรือจะเป็นน้ำมันเนาะ อยู่ที่เราเลือก แต่ถามว่า ถ้าการเลือกที่จะไฟแล้วมันคุ้มไหม ก็ดูไว้ละกันว่าคุ้มไม่คุ้ม เจ็บตัว เจ็บตัวแน่นอน จ้ะ ด้วยความปรารถนาดี ขอขอบคุณพลังงานต่างๆที่มาสื่อสารในครั้งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาดู ได้เข้ามาสื่อสารกันในครั้งนี้ มีสติสมาธิมีปัญญา มีความตระหนักในทุกขณะจิต มีสติในทุกลมหายใจ ทำสิ่งใดขอให้มีตัวรู้นำทาง มีปัญญาในการตัดสินใจ ให้การตัดสินใจนั้นเฉียบแหลมเฉียบคม อยู่ในทำนองของธรรม ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ขอความสันติจงมีอยู่ในใจของทุกท่าน ขอบคุณที่มาร่วมสนุกในการมาดู Pick a card ค่ะ ขอบคุณค่ะ